อ่ะสวัสดีครับผมมาลองเครื่องเล่นเทปของ Nakamichi นะครับ เป็นรุ่น ซี อาร์ ขีด สอง เอ นะฮะเป็นอันนี้เป็นไฟร้อยนะครับ ลูกค้าฝากขายนะครับ นี่ฮะอ่าสเกลเท่ากันนะครับ integrate amp ที่ใช้ลองเป็นพิธีครับ Audio ครับรุ่น Nova นะฮะครับลดเสียงเพิ่มเสียงนะฮะ ลำโพงที่ใช้ลองเป็น Canton ครับ Ego สองศูนย์สอง คู่นี้นะครับ อ่ะขออนุญาตฝากร้านนี้นะครับไลน์ Facebook นะครับ ช่องทางการติดต่อครับ ร้านเปิดเก้าโมงครึ่งปิดห้าโมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์ครับ เนี่ยนะฮะ เสียงดีมากนะฮะอ่ะเดี๋ยวลองกอนะครับ เนี่ยฮะ อันนี้กอกลับนะ เนี่ยนะฮะ อ่านี้กด play นะฮะ เนี่ยนะฮะ อันนี้กอครับ นี่ play นะฮะ อ่ะเดี๋ยว stop นะฮะ อ่า เดี๋ยวเล่นอีกคัสเซ็ตหนึ่งนะครับ กด play ครับ นะฮะใช้งานได้ปกติครับ อันนี้ output level เร่งลดเสียงที่ตัวเทปได้นะครับเนี่ยนะฮะ เนี่ยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวลองอีกเทปหนึ่งเนาะ ลองคร่าวๆนะครับ นี่นะฮะ อ่ะเดี๋ยวลองเพลงไทยหน่อยครับ เนี่ยนะฮะ เนี่ยนะฮะ <laughs> เนี่ยนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ นะฮะ หายากมากนะครับ Nakamichi นะฮะ เสียงดีมากนะฮะ เห็นนะฮะ อ่าเดี๋ยวกอหน่อยครับ อ่าลองดูนะฮะ กด play ครับ อันนี้กอกลับครับ เห็นนะฮะ เห็นนะฮะ โอเคครับผม สวยมาก เสียงดีมากๆครับ ขอบคุณครับ